สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นข่าวเช้านี้กับผมชิบJitniyom จากเอเชียคอนเน็กนะครับมาที่จังหวัดแต้จิ๋วครับแต้จิ๋วก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกว่าซัวเถาซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยก็รู้จักเมืองนี้เป็นอย่างดีเช่นกันแต่ว่ามาแต้จิ๋วแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครับคนที่สำคัญที่สุดเป็นคนที่ชาวแต้จิ๋วยกย่องนับถือมากที่สุดก็คือท่านหานยู่ครับหน้าตาอย่างนี้นะครับเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็ว่าได้นะครับแต่ว่าหานยู่นั้นมีแนวคิดซึ่งต่างจากฮ่องเต้ในสมัยนั้นนะครับท่านถูกเนรเทศด้วยความผิดซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเป็นความผิดนะครับเพราะว่าบางตำนานบอกว่าเนื่องจากท่านมีความเชื่อว่าสิ่งที่เป็นความเชื่อของฮ่องเต้ที่บอกว่าถ้าผู้ใดได้เห็นพระบรมสารีริกธาตุหรือว่ากระดูกของพระพุทธเจ้านั้นจะมีชีวิตเป็นอมตะนิรันดร์กาลแต่ว่าหานยู่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะครับก็เลยกลายเป็นความผิดถูกเนรเทศมาที่แต้จิ๋วแต่ว่าความรู้ความสามารถที่ท่านมีนั้นก็ทำให้แต้จิ๋วจากเมืองที่มองว่าเป็นเมืองโลเทคไกลปืนเที่ยงเป็นเมืองบ้านนอกนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็สามารถสร้างเมืองนี้แต้จิ๋วนะครับให้เป็นเมืองที่เจริญเติบโตแล้วก็มีจุดขายสำคัญทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งเรื่องของเศรษฐกิจถ้าหากเราไปดูรูปวาดข้างในก็จะมีการพรรณนาถึงผลงานของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมสิทธิสตรีนะครับเรื่องของผู้หญิงสมัยนั้นท่านบอกว่าไม่ควรมองผู้หญิงเป็นทาสนะครับมาทางนี้นะครับเนื่องจากท่านมีวีรกรรมที่ค่อนข้างจะเป็นที่ประทับใจของประชาชนที่นี่จะเห็นทิวทัศน์ชัดเจนของเมืองแต้จิ๋วนะครับมีแม่น้ำชื่อว่าหานกังนะครับตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติกับหานยี่นั่นเองนะครับ มีตำนานบอกว่าความจริงแล้วแม่น้ำนี้มีจระเข้เยอะชุกชุมดุมากนะครับแต่ว่าด้วยบารมีคือด้วยอิทธิฤทธิ์ของท่านหานยี่นั่นเองครับก็สามารถที่จะขับไล่มีตำนานบางตำนานเล่าแปลกๆว่าจระเข้บางส่วนไปอยู่ที่เมืองไทยนะครับมาที่ศาลหางเหวินกงเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือต้องดูตัวอักษรเหล่านี้นะครับเป็นคำสอนของท่านหางยู่นะแปลความด้วยว่านะครับถ้าเป็นนักเรียนเป็นเด็กๆเนี่ยเวลาเรียนต้องตั้งใจเรียนนะครับไม่ใช่เรียนเล่นๆนะครับเพราะถ้าหากว่าเรียนเล่นๆแล้วเนี่ยจะทำให้ความรู้เรื่องหนังสือนั้นหายไปหมดนะครับและที่สำคัญคติพจน์ของชาวแต้จิ๋วก็คือว่าเรื่องของบุญคุณต้องทดแทนนั้นถือว่าเป็นหลักคิดสำคัญของชาวแต้จิ๋วที่สั่งสอนลูกหลานด้วยนะครับ ไอ้สะพานนี้เรียกสะพานอะไรฮะคุณ
เซียงจือเกียครับ
เซียงจีเกีย
ครับผม
เซียงจือเกียอ๋อมันมีความพิเศษ
เกียแปลว่าสะพาน
อ๋อสะพาน
นะครับเซียงจื้อนะครับก็ตรงนี้เนี่ยสะพานที่นี่เนี่ยก็คือ
ครับ
มีเก๋งทั้งหมด24เก๋ง
24เก๋ง
เรือทั้งหมด18ลำ
ใช่ผมเห็นว่าเขาบอกว่ามีมหาเศรษฐีระดับโลกซึ่งเป็นชาวแต้จิ๋วโดยกำเนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกาชิงอันดับหนึ่งของฮ่องกง
ครับผม
แม้แต่ตระกูลเจียรวรานนท์หวังหลีนะครับโสพลพานิชตระกูลดังๆในเมืองไทยนี่นะครับแม้แต่รัฐกุลก็เหมือนกันก็เป็นชาวแต้จิ๋วโดยกำเนิดนะครับก็มาช่วยกันบูรณะฟื้นฟูสิ่งก่อสร้าง เรียกว่าทดแทนบุญคุณแผ่นดินบ้านเกิดที่แต้จิ๋วนี่นะครับ
อย่างลีกาชิงนี่ก็70 กว่าล้าน
โอ้โห
ครับอย่างตระกูลเจียรวนนท์เนี่ยก็เป็นหลัก10ล้าน
เดี๋ยวนี้เดินทางจากดอนเมืองกรุงเทพบ้านเรามาที่ซัวเถานี่ใช้เวลาแค่3ชั่วโมงครับด้วยบริการของแอร์เอเชียซึ่งเปิดเส้นทางปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมนี้เองนะครับก็ให้บริการเดินทางทุกวันนะครับนี่ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยที่มีเชื้อสายจีนโดยเฉพาะในแต้จิ๋วในซัวเถาเนี่ยสามารถที่จะเดินทางด้วยแอร์เอเชียได้วันนี้แอร์เอเชียก็เชิญสื่อมวลชนมาด้วยนะครับ